ก่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปค่ะ ก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาก็ขอต้อนรับเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของกิจกรรมแล้ว ก็จะเป็นการที่เราจะได้เคลียร์ใจของเรานะคะ ก็กราบนิมนต์พระอาจารย์สุรัตน์ได้เมตตานำพวกเราได้นั่งสมาธิเลยเจ้าค่ะ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะได้ทำใจให้สงบนิ่งกัน นัตถิสันติปรังสุขัง ไม่มีความสุขอื่นใดยิ่งไปกว่าความสุขจากใจที่สงบนิ่ง ให้เรามาแสวงหาความสุขที่แท้จริง ให้เราได้พบความสุขที่แท้จริงสักครั้งหนึ่ง การเกิดมาชีวิตของเราก็จะเป็นการเกิดมาเป็นชีวิตที่สูงส่งและมีคุณค่า สำหรับท่านที่มีกายที่เคลื่อนไหวอยู่ ขับรถ หรือทำกิจกรรมใดอยู่ก็ขอให้ข้างนอกถึงแม้จะเคลื่อนไหว แต่ให้ข้างในใจของเราหยุดนิ่งสงบนิ่งที่ฐานของกายที่ฐานของใจ ที่เราหยุดใจเอาใจมาอยู่แล้วมีความสุขนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มีกายที่สงบก็ขอให้เรานั่งลงในท่าที่สบายที่สุดเลย นั่งบนโซฟาที่นั่งอาสนะเก้าอี้ ปรับท่านั่งของเราให้สบายที่สุดในอิริยาบถที่สบายที่สุดเลย ให้เรารู้สึกว่าเรานั่งในท่านี้ได้นานและก็สบาย ปรับร่างกายให้สบาย ปรับท่านั่งให้สบายนะครับ ให้เราหลับตาเบาๆสบายๆ หลับตาปริ้มๆ แค่ขนตาชนกัน เราหลับตามาทั้งชีวิต แต่การหลับตาลงของเราครานี้ เป็นการหลับตาอย่างผู้รู้ผู้มีปัญญา ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คือเราหลับตาอย่างมีสติรู้อยู่ตลอด คู่กับความสบายนิ่งเฉย ให้เราผ่อนคลายในศีรษะหน้าผากคิ้ว ใบหน้าของเรา ลำคอตั้งตรง ไหล่ปล่อยทิ้งไปอย่ายกอย่าเผลอยกไหล่นะจ๊ะ สำรวจแขนทั้งสองข้าง ข้อศอกข้อมือถึงปลายนิ้วมือเราผ่อนคลายให้สบาย วางมือของเราบนหน้าตักหรือในอิริยาบถที่สบาย จับมือขวาทับมือซ้าย วางบนหน้าตักเบาๆสบายๆ อกของเราให้ผ่อนคลาย ท้องของเราให้ผ่อนคลาย สะเอวของเราให้ผ่อนคลาย ขาก้นกบ เข่าน่องจนถึงปลายเท้าให้ผ่อนคลาย ให้ผ่อนคลายแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเลยผ่อนคลายสบาย ให้ทำตัวของเราโล่งๆว่างๆเบาๆ ทำตัวของเราเบาๆโล่งๆว่างๆ นิ่งๆเฉยๆ อยู่คู่กันหลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลาย เราก็หายใจมาทั้งชีวิต ลมหายใจมี ค่าต่อชีวิตเราอย่างสูงส่ง แต่เราก็ลืมลมหายใจเราทั้งวัน เราใจของเราไปอยู่นอกตัวอยู่คนสัตว์สิ่งของเรื่องราวหน้าที่การงานครอบครัว แต่ณช่วงเวลานี้ให้เราเอาใจของเรากลับมาอยู่ลมหายใจ ให้เราระลึกรู้และมีสติรู้อย่างมีความสุขอยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเรา หายใจเข้าก็มีความสุข หายใจออกก็มีความสุข ผ่อนคลายสบาย ขอบคุณลมหายใจของเราที่ยัง มี ให้กับชีวิตของเราอยู่ตลอดมา หายใจให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราใจของเรามาอยู่ลมหายใจเข้าออก หรืออยู่กับฐานลมหายใจเข้าตรงจมูก หายใจเข้าก็สัมผัสรู้ว่าลมหายใจเข้าผ่านจมูกอุ่นๆเย็นๆ หายใจออกก็สัมผัสรู้ว่าลมหายใจออก ผ่านจมูกเราเย็นๆอุ่นๆ อย่างสบายๆ หรือทำความรู้สึกหายใจเข้าท้องของเราป่องออกมา หายใจออกลมหายใจยุบไปท้องยุบไป หรือบางท่านหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทผ่านลมจมูก หายใจออกภาวนาว่าโธ หรือบางท่านก็หายใจเข้า หายใจออกก็ยุบหนอพองหนอ หายใจออกก็ยุบหนอหายใจออกก็หายใจเข้าก็พองหนอ การบริกรรมภาวนาก็เพื่อเป็นกุศโลบาย การบริกรรมภาวนาก็เป็นแค่เพียงกุศโลบาย เพื่อให้ใจของเรานั้นมีสติรู้นิ่งกับตัวของเราลมหายใจเข้าออก ไม่ให้ใจของเราออกไปอยู่นอกตัว หรือเราทำความรู้สึกนิ่งอยู่ที่กลางท้องของเราตรงที่ลมหายใจสุด โล่งๆว่างๆ อย่างสบายๆมีความสุข เมื่อใจของเราอยากจะหยุดนิ่งเฉย แม้แต่ลมหายใจแม้แต่คำภาวนาก็ยังรู้สึกว่าเป็นภาระ เราก็ทิ้งเสีย อย่าไปยึดติดสิ่งใด ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แต่อยู่ความนิ่งความสบาย ความเฉยเฉยในเฉยลึกนิ่ง นิ่งในนิ่งลึกเฉย หยุดนิ่งเฉยนิ่ง อย่างสบายๆและเป็นแค่เพียงผู้ดู และเป็นแค่เพียงผู้สังเกต เฉยๆดูเฉยๆนิ่งๆอะไรมาให้ดูก็ดู จะเกิดความคิดอะไรเกิดขึ้นมาก็แค่เพียงเป็นผู้ดูเฉยๆเดี๋ยวมันก็มาและมันก็ไป มีความว่างก็ดูความว่าง มีความมืดก็ดูความมืด มีความสว่างก็ดูความสว่าง มีความมัวมัวก็ดูความมัวมัว มี อะไรมาให้ดูก็ดู เฉยๆนิ่งๆดูเฉยๆนิ่งๆแล้วก็นิ่งเฉย ให้เรารักษาใจแห่งความนิ่งเฉยของเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสัก3 นาทีนะจ๊ะนิ่งเฉยสบาย นิ่งเฉยสบาย นิ่ง เฉย สบาย นิ่ง เฉยสบาย มีความสุข มีความสุขจังเลยนิ่ง สบาย ให้เรายังคงประคองใจนิ่งเบาสบาย ยังคงประคองใจนิ่ง เบาสบายอย่างมีความสุข และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิ ให้เราตามตึกลึกนึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมาตลอดทั้งวันเลย บางท่านตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำทาน เลี้ยงดูบิดามารดา สงเคราะห์บุตรธิดา ดูแลภรรยาสามี บางท่านก็ใส่บาตรพระภิกษุผู้ออกบิณฑบาตแต่เช้า บางท่านก็ให้ทานแก่สัตว์เร่ร่อนหรือคนพเนจร บางท่านได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา บางท่านก็ได้อาราธนาศีลห้าศีลแปด บางท่านก็ได้เจริญสมาธิภาวนาฟังธรรมปฏิบัติธรรม แผ่เมตตาอธิษฐานจิต ให้นึกถึงบุญ นึกถึงคุณงามความดีของเราที่เราสั่งสมมาให้ปลื้มปิติใจ หรือบุญที่เราได้สละตน ให้ธรรมทาน ให้วิทยาทาน เป็นผู้ที่ให้ทาน เป็นผู้ที่มีจิตมุทิตายินดีในความดีของผู้อื่น ในบุญกุศลของผู้อื่น เป็นผู้ที่แผ่เมตตา แผ่ความรักความปรารถนาดีให้อภัยทาน เป็นผู้ที่อาราธนาสาธนาศีลห้าศีลแปด เป็นผู้ที่มีความจิตใจ อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีทำกิจในสิ่งที่ชอบ ประกอบสัมมาอาชีวะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ฟังธรรม สนทนาธรรม ทำความเห็นให้ตรงต่อพระนิพพาน บุญในกิริยาวัตถุ10เราทำสมบูรณ์ในทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาของเรา บุญตลอดทั้งสัปดาห์เดือนปีที่ผ่านมา หรือบุญที่เราตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่เด็กเล็กเยาว์วัย เวียนรอบอุโบสถในวันมาฆวิสาขะอาสาฬหะ ไหว้พระเจดีย์ไหว้พระประธาน สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา มากมายปลื้มใจ เมื่อเรานึกถึงบุญที่เราทำให้ปลื้มปิติใจแล้ว เราก็แผ่บุญ อุทิศบุญ แผ่ความรัก แผ่ความปรารถนาดี ว่าด้วยบุญที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี บุญที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาตลอดทั้ง ตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้สั่งสมบุญเรื่อยมาตั้งแต่เยาว์วัย ขอให้บุญนี้จงมาประมวลรวมกันเข้าที่ในกลางตัวกลางใจของข้าพเจ้า ให้เป็นดวงบุญที่ใสสว่าง ให้เป็นดวงบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นดวงบุญที่มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพมากให้สว่างไสว ข้าพเจ้าแผ่อุทิศบุญนี้ไปยังบุคคลอันเป็นที่รักอันมีบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น นึกถึงหน้าของบิดามารดาของเรา นึกถึงรอยยิ้มของท่าน นึกถึงความดีของท่าน ทั้งที่ท่านมีชีวิตละโลกไปแล้วก็ตาม ท่านเจ็บป่วยไข้อยู่ก็ตาม ก็ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านแข็งแรง อายุขัยยืนยาว สร้างบุญสร้างมีอย่างสะดวกสบาย ที่ท่านในละโลกไปแล้วก็ขอให้ไปอยู่สุคติภูมิ โลกสวรรค์ อย่างมีความสุข หรือได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้สั่งสมบุญ ที่เพิ่มยังบุคคลเป็นที่รักอันมีบุตรธิดา สามีภรรยา อดีตสามีภรรยา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ พี่น้องร่วมอุทรมารดา เพื่อนสนิทมิตรสหาย ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ เพื่อนร่วมโลก สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดในชราพุทธะอันตชะสังเสทชะโอปปาติกะก็ตาม ก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข มนุษย์ดังแสงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า ยังความสว่างให้เกิดขึ้นแก่โลกหล้าฉันใด ความมืดมิดหมดสิ้นไปฉันใดนั้น อันความรัก อันความเมตตา อันความปรารถนาดี ความสุขที่ข้าเจ้าแผ่ออกไป ยังสรรพสัตว์และบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าจงขอให้มีความสุข และอุทิศบุญไปยังเหล่าคู่เวรคู่กรรม ที่ข้าพเจ้าเคยพลาดพลั้งไปตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ก็ขอให้คู่เวรคู่กรรมทั้งหลายเหล่านั้น ได้รับรู้ได้อนุโมทนา ในบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้ ถ้ามีความทุกข์อยู่ขอให้พ้นทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขมาก และอโหสิกรรมให้แก่กันและกันให้สิ้น ให้เปลี่ยนเป็นความรัก ให้เปลี่ยนความเมตตา ให้เปลี่ยนความปรารถนาดีต่อกัน อย่าได้อาฆาตมาตร้าย อย่าได้พยาบาทจองล้าง จองเวรจองกรรมกันอีกเลย ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ วิบากกรรมวิบากมาร วิบัติและบาปศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆ มลายหายสิ้น เจอทางตันไม่อาจส่งผล ให้บุญศักดิ์สิทธิ์ที่สั่งสมมาส่งผลก่อนเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ในวันนี้พรุ่งนี้ อุทิศบุญยังเหล่าเทวดาชั้นฟ้าชั้นพรหม สัมภเวสีผีเร่ร่อนผีที่นองที่ศาลผีบ้านที่เรือนเจ้าที่เจ้าทาง ทุกที่ทุกฐานเราเดินทางไปหรืออยู่อาศัยก็ขอให้เหล่าเทวดาและภูมิเทวดาเหล่านั้นได้รับรู้ได้อนุโมทนาและขอให้มีความสุข เมื่อเราทำตึกนึกถึงบุญปลื้มปิติใจและเราได้แผ่บุญไปแล้ว ก็ให้เราเอาบุญนั้นมาประมวลรวมกันให้อธิษฐานจิตที่ศูนย์กลางกายของเรากลางตัวของเราให้สว่างไสวเป็นภาพเลย ก็ได้บุญที่ข้าพเจ้าตามตรึกนึกถึงบุญได้สั่งสมบุญและแผ่เมตตาตลอดมายาวนานทุกๆวันไม่เคยขาดเลย ขอให้บุญนั้นจงมาประมวลรวมกันขั้นศูนย์กลางกายให้สว่างไสวกลั่นธาตุกลั่นธรรมเห็นจำคิดรู้ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุกายวาจาใจของข้าพเจ้าให้ใสสว่างสะอาดบริสุทธิ์ไปหมดเลย บริสุทธิ์ใสสว่าง กิเลสอาสวะวิบากกรรมวิบากมาสิ่งสกปรกลามกอันใดก็ขอมาลายหายสิ้นไปให้หมดเลย ให้ร่างกายแข็งแรงเจริญในรูปสมบัติ เจริญในทรัพย์สมบัติสมบัติเกิดขึ้นมากมายเจริญในปัญญาสมบัติรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง อายุขัยยืนยาวสร้างบุญสร้างอย่างสะดวกสบาย เมื่อถึงเวลาต้องละโลกในวัยอันควรก็ขอให้กลับไปสู่สุคติภูมิได้อย่างสง่างามไม่ต้องทนเจ็บทรมานนอนป่วยอยู่เตียงคนไข้อันใดเลยไม่มีเลย เหมือนหลับและตื่นอย่างสบายไม่เป็นภาระใคร ไปสู่สุคติภูมิโลกสวรรค์ชั้นฟ้าตาม กำลังบุญบารมีของเรา เมื่อถึงคราวที่จุติลงมาเกิดโลกมนุษย์ก็ขอให้ลงมาเกิดในครอบครัวสัมมาทิฏฐิ ครอบครัวพระพุทธศาสนา ครอบครัวเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติปัญญาสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน หรือท่านใดจะเกิดมานึกชาติได้ตามใจปรารถนาเพื่อจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตท่านจะเกิดเป็นชายขอได้เกิดเป็นชายได้บวชตั้งแต่เยาว์วัย ให้สร้างบุญสร้างอย่างสะดวกสบาย ไม่พลาดไม่ตกไม่หล่นไปสู่ทุคติภูมิเปรตหรืออสุรกายเลยแม้แต่นิดเดียวแคล้วคลาดจากบ่วงภัยบ่วงมารทุกอย่าง คุณโยมท่านใดจะอธิษฐานจิตในสิ่งที่พึงปรารถนาหรือจะแผ่เมตตาไปยังบุคคลใดอันเป็นที่รักก็ขอให้กระทำไปสักครู่หนึ่งนะ นิ่งใสสว่าง สัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต